รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บันทึกจากรอยล้อสัปดาห์นี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงที่อากาศร้อนๆอย่างนี้ ช่วงที่ผู้คนเรารณรงค์ให้กันอยู่ในบ้านแบบนี้นะครับ เราก็จะรวบรวมเรื่องราวที่เราได้ทำมาเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เป็นเรื่องราวของงานศิลปะ ที่เราได้ไปถ่ายทำที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง เราจะตัดต่อรวบรวมมาให้ท่านได้ชมกัน ว่ามันมีอะไรบ้างเพื่อมาย้อนความจำกัน เชิญชมครับ สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850 สำหรับในช่วงที่อากาศร้อนๆของประเทศไทยนะครับ สัปดาห์นี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปหาสถานที่เย็นๆ สบายๆ นั่งจิบกาแฟทานขนมกับร้านคาเฟ่เท่ๆ ซึ่งนอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆ ให้ร่วมทำในร้านอีกด้วย เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่า 2 ร้าน 2 บรรยากาศดีๆ จะเป็นที่ไหนกันบ้างในตอน บันทึกจากรอยล้อพาเสพงานศิลป์
นี่คือรายการบันทึกจากรอยล้อครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ทั้งเรื่องของดินฟ้าอากาศเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับเราต้องพยายามทำตามคำแนะนำของทางการแพทย์นะครับเพื่อให้เราทุกคน ผ่านพ้นจากเรื่องราวของโรคร้ายๆอยู่บ้านดูทีวีเสพแต่ข่าวที่เป็นบวกนะครับไปเสพข่าวเป็นลบมากๆเนี่ยมันเครียดแล้วมันจะทำให้จิตใจเราหดหู่นะครับพยายามหาดูภาพยนตร์ดูตลกดูรายการสารคดีอะไรก็ได้ที่มันไม่เครียดแล้วมาสบายใจพักผ่อนกันอย่างสบายๆด้วยกันสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ